บทที่ สี่ การติดตั้ง อี เอ ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับวิธีการทำงานของซอฟต์แวร์โปรแกรมที่เรียกว่า Expert Advisors Expert Advisors หรือ อี เอ เป็นโปรแกรมอัตโนมัติที่จะทำการเฝ้าดูกิจกรรมของตลาด และกราฟราคาให้กับท่าน อีกทั้งยังทำการค้นหาสัญญาณเพื่อทำกำไรให้กับท่านได้ นอกจากนี้ อี เอ ยังสามารถทำการเทรดให้กับท่านตามที่ท่านได้ทำการกำหนดไว้โดยการเขียนโปรแกรม Expert Advisors ในตอนนี้เรามาดูว่าท่านจะสามารถใช้งานและจัดการ Expert Advisors ของท่านได้อย่างไร หลังจากที่ท่านได้รับ อี เอ ที่ถูกสร้างขึ้นมา ท่านจะต้องทำการคัดลอกไปวางที่โฟลเดอร์ที่ถูกต้อง เพื่อให้ เอ็ม ที โฟร์ สามารถค้นพบไฟล์ได้ สำหรับการเข้าไปยังโฟลเดอร์นี้ ให้คลิกที่ ไฟล์ และเลือก Open Data Folder ทำการค้นหาและเปิดโฟลเดอร์ เอ็ม คิว แอล สี่ ขึ้นมา จากนั้นไปที่โฟลเดอร์ Experts และทำการคัดลอก Expert Advisors ของท่านไปยังโฟลเดอร์นี้ เพื่อให้ Terminal ได้มีฐานข้อมูลที่ได้รับการอัปเดต ท่านจะต้องทำการ Restart เอ็ม ที โฟร์ และหลังจากนั้นท่านจะสามารถเห็น Expert Advisor ใหม่ของท่านได้ในลิสต์ที่อยู่ในหน้าต่าง Navigator ในตอนนี้เราลองมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแท็บ Tools Options Expert Advisors โปรดทราบว่าเวอร์ชันล่าสุดของ เอ็ม ที โฟร์ จะมีปุ่ม Auto Trading ซึ่งก็คือปุ่ม Expert Advisors ของเวอร์ชันก่อนหน้านี้ เพื่อความปลอดภัยของท่าน ตัวเลือกที่สำคัญที่สุดจะถูกทำเครื่องหมายไว้แล้ว ตัวเลือกแรกคือ ปิดการเทรดอัตโนมัติเมื่อมีการเปลี่ยนบัญชี ซึ่งจะทำให้ Expert Advisors ที่กำลังทำงานอยู่ทั้งหมดถูกปิดการใช้งานโดยอัตโนมัติ เมื่อท่านเปลี่ยนบัญชีจากบัญชี demo มาเป็นบัญชีจริง หรือเปลี่ยนจากบัญชีเทรดจริง บัญชีหนึ่งมาเป็นอีกบัญชีหนึ่ง นั่นหมายความว่า ถ้าท่านกำลังทำการทดสอบ Expert Advisors ของท่านด้วยบัญชี demo และจากนั้นท่านได้ล็อกอินไปยังบัญชีเทรดจริง Expert Advisors ที่ทำงานอยู่ของท่านจะปิดการทำงาน เราขอแนะนำให้ท่านทำเครื่องหมายถูกที่ตัวเลือกนี้ไว้เสมอ ตัวเลือกที่สอง เรียกว่า ปิดการเทรดอัตโนมัติเมื่อมีการเปลี่ยนโปรไฟล์ เมื่อท่านได้ทำการเปลี่ยนโปรไฟล์ของท่าน Expert Advisors ที่ถูกใช้สำหรับกราฟนั้นๆ จะถูกปิดโดยอัตโนมัติ ในตอนนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับวิธีการนำ Expert Advisors ไปใช้งานบนกราฟ ก่อนอื่นต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้มีการทำเครื่องหมายถูกไว้ที่ตัวเลือก อนุญาตการเทรดแบบอัตโนมัติ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเปิดและปิดตัวเลือกนี้ได้ด้วยการคลิกที่ปุ่ม เทรดแบบอัตโนมัติ จากแท็บเมนูเครื่องมือ ท่านสามารถปิดการทำงานของ Expert Advisors ทั้งหมดได้โดยการกดที่ปุ่มเดิมอีกครั้ง ในตอนนี้ท่านสามารถกดที่ปุ่ม ตกลงได้แล้ว ท่านสามารถทำการปรับค่าตัวเลือกนี้ได้ในภายหลังเมื่อนำ Expert Advisors มาใช้บนกราฟแล้ว สำหรับการนำ Expert Advisors มาใช้กับกราฟ ให้คลิกสองครั้ง หรือคลิกขวาและเลือก Attach จากกล่องเมนู อย่างแรกที่ต้องทำคือการวางแผนว่าจะให้ Expert Advisors ทำการเทรดประเภทใดบ้าง เช่น ซื้อ Long หรือ Buy ขาย Short หรือ Sell หรือทั้งสองประเภท ท่านสามารถปรับค่าตัวเลือกที่อนุญาตให้ทำการเทรดจริงได้ในส่วนของ Live Trading และในแท็บ Safety ท่านจะสามารถเปิดการใช้งาน All Imports ซึ่งช่วยทำการ Export ข้อมูลจริงจาก MT4 ได้ ท่านสามารถปรับแก้ค่าต่างๆของ Expert Advisors ได้ในแท็บ Input ท่านสามารถดู Expert Advisors ที่กำลังทำงานอยู่ได้ทางด้านขวามือด้านบนของกราฟ รูปหน้ายิ้มหมายความว่า Expert Advisors ได้ถูกเปิดใช้งาน และรูปหน้าเศร้า หมายถึง Expert Advisors ได้มีการเปิดใช้งานอยู่ แต่ตัวเลือก Allow Live Trading ไม่ได้ถูกเปิดใช้งาน หลังจากที่มีการนำ Expert Advisor เข้าไปยังกราฟ หากท่านทำการลากและวาง หรือแทนที่กราฟตัวใหม่มายังกราฟนี้ อี เอ จะยังคงทำงานอยู่ ท่านสามารถนำ อี เอ ออกไปจากกราฟ เพียงแค่ทำการปิดหน้าต่างกราฟนั้นๆ ในวิดีโอแนะนำการใช้งานต่อไป ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทำ Backtest กับ อี เอ ของท่าน ขอบคุณสำหรับการรับชม